ฮัลโหลอยู่กับแจมเหมือนเดิมนะคะ ที่ร้าน Wrap Room นั่นเองนะคะ วันนี้ก็ Tesla เยอะอีกแล้วนะคะ มีก็กันถึง สาม คันเลยค่ะ แต่เดี๋ยวเสาร์อาทิตย์นี้เดี๋ยวเข้ามากันเพิ่มนะคะ วันนี้จะพามาดูรถคันนี้นะคะ อ่ะโลโก้หายไปไหน คันนี้นี่มีขั้นตอนที่นำไปแล้วหลายขั้นตอนมากเลยนะคะ รถคันนี้เป็นรถของพี่ที่เพจนี้เลย ของพี่หนุ่ยนะคะ ของเพจการตลาดวันละตอนค่ะ วันนี้เนี่ยจำก็ดีใจมากเลยนะคะ ที่พี่หนุ่ยเนี่ยได้ทำการอยากเปลี่ยนสีรถนะคะ แล้วก็ให้ Wrap Room เนี่ยได้ดูแลกันด้วยนะคะ รถเดิมๆเนี่ยของพี่หนุ่ยนะคะ ก็จะเป็นรถสีขาวของเขาเนี่ยจะเป็นรถนำเข้า ซึ่งมีอายุเนี่ยมาประมาณ หนึ่ง ปีแล้วค่ะ ก็ได้ทำการเปลี่ยนสีนะคะ เราก็มีคลิปให้ดูกันนะคะว่าการลอกสีเนี่ยจะต้องมีขั้นตอนยังไง จะต้องชำนาญแค่ไหน และจะต้องมีวิธีอะไรบ้างก่อนที่จะมาแรปใหม่นะ ไปดูกันเลย อันนี้นะคะหลังจากที่ทำการลอกเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมาเป็นรถสภาพเดิมๆซึ่งรถสภาพเดิมๆก็จะประมาณนี้เลยแต่จะต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าจากประสบการณ์ที่อยู่กับ Tesla มาตั้งแต่ยังเป็นรถนำเข้าจนมาถึงรถที่มี Official เนี่ยรถ Tesla เดิมทีเขาเป็นสีรถที่ค่อนข้างบางนิดนึงนะคะเพราะฉะนั้นบางคันอาจจะมีเปอร์เซ็นต์ที่อาจจะมีสีหลุดนิดๆหน่อยๆได้นะคะถึงแม้จะติดฟิล์มไปไม่นานอันนี้ก็เป็นอีกข้อหนึ่งนะคะที่จะต้องแจ้งลูกค้า Tesla ทุกท่านที่นำรถเข้ามา wrap กันค่ะเพราะอย่างคันนี้นะคะเห็นไหมคะพอเราลอกออกมาแล้วเนี่ยจากฟิล์มเดิมเนี่ยรถเงามากเพราะอะไรนะคะเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยลอกเสร็จเราจะต้องทำการขัดเคลือบด้วยน้ำยานะคะยี่ห้อนี้เลยโคชิมี่นะคะ Made in เยอรมันนั่นเองค่ะเราขัดเคลือบอย่างดีนะคะขัดยันไฟยันท้ายยันทุกอย่างให้ลูกค้าเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นใสวิ้งเงาวับประมาณนี้เลยและเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าคันนี้ติดไปแล้วนิดนึงติดเป็นสีอะไรไปนะคะเดิมทีเขาออกกันเป็นสีเทาหม่นๆด้านๆหน่อยนะคะสีที่ติดใหม่นี้ก็จะเป็นสีเงินเปิดให้ดูกันชัดๆดีกว่านี่นะคะให้มันโดนแสงหน่อยสีใหม่ของพี่หนุ่ยนะคะก็จะเป็นสีเงินนั่นเองบอกเลยว่าสีนี้เนี่ยสวยมากเห็นแล้วเนี่ยยังชอบเลยนะคะขนาดมีแค่สองประตูนะคะยังติดไม่เสร็จก็สีนี้เนี่ยสวยมากเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการติดตั้งกันต่อเลยค่ะว่าจะสวยขนาดไหน เสร็จ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับเจ้ารถ Tesla Model Y คันนี้นะคะ ของพี่หนุ่ยนะคะ ช่องการตลาดวันละตอนนั่นเองนะคะ สีเป็นเป็นไงบ้างคะสีใหม่บอกเลยนะคะ ว่าตอนแรกจริงๆแล้วเนี่ยทั้งแจมแล้วก็พี่หนุ่ยนะคะ ก็ได้คุยกันว่า เออทำไมมันเป็นโทนสีเดิมสีเทาสีเดิม มันจะสวยไหมนะ มันก็ออกเป็นเทาเทาก็คือเทา พอทำออกมาแล้วเนี่ยตอนแจมติดนะคะ อย่างที่ตอนที่แจมมารีวิวให้ดูตอนแรกที่ติดแค่ไม่กี่บานเนี่ย แค่ตอนนั้นก็สวยแล้วพอติดทั้งคันโอ้โห มันดูสวยจริงๆ และทุกครั้งเนี่ยมีการส่งรูปให้พี่หนุ่ยตลอดนะคะ แกก็โอ้โห ชื่นชอบมาก นะคะ ก็เดี๋ยวจะพามาดูกันนะคะ รถ Tesla คันนี้เนี่ยก็พิเศษกว่าคันอื่นก็คือต้องมีขั้นตอนเยอะนะคะ อย่างแรกเลยก็คือการลอกฟิล์มเก่านะคะ ฟิล์มสีเก่า อย่างที่สองนะคะ ก็จะต้องมีการขัดเคลือบทั้งคันนะคะ แล้วก็ขัดเคลือบเก็บงานให้ลูกค้า เพราะว่ารถเนี่ยเป็นรถที่ใช้งานมาแล้วหลายปีนะคะ ก็มีการขัดเคลือบให้ แล้วก็มีการติดฟิล์มแรปสีเข้าไปใหม่นั่นเองค่ะ คันนี้เลยนะคะ สีตัวนี้นะคะก็จะเป็นฟิล์มเนื้อเกรดเป็นเนื้อฟิล์ม พี อี ที ค่ะ พี อี ที ก็จะเป็นเกรดที่ดีกว่า พี วี ซี นะคะ ตัวนี้ก็จะใช้ พี อี ที เลย พร้อมยังชื่อของสีนะคะ ตัวนี้ชื่อ Liquid Silver นั่นเองค่ะ สีแบรนด์ของที่ร้านเราใช้นะคะ บอกเลยว่าเป็นสีคุณภาพดี Made in Japan นะคะ ติดไปแล้วหลายคันมากทุกค้าชอบนะคะ เป็นไงคะดู นี่สีเขาสวยจริงๆค่ะ สวยมากๆเลย มาดูรอบข้างกันนะคะ เห็นไหมคะ ถึงแม้เขาจะเป็นแค่สีเงา silver ธรรมดาเนี่ย มันก็มีมิติของเขาทำให้รถเนี่ยดูสวยขึ้นค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าใครต้องการนะคะ แรปสีหรือว่าแรปใสนะคะ ที่ร้านของเรามีให้บริการนะคะ มีตัวอย่างสีให้ดูเยอะมาก มีสีให้เลือกมากกว่า หนึ่งร้อย เฉด พร้อมทั้งราคาดีแน่นอนอย่างเช่นเจ้ารถ Tesla Model Y คันนี้นะคะ ราคาแรปสีเนี่ย ห้าหมื่น บาท นี่มีทอนหลายแบงค์เทาเลยนะคะ บอกเลยว่าราคาดีพิเศษจริงๆค่ะ ถ้าใครสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อได้ที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยของร้าน Wrap Room นั่นเองนะคะ แล้วก็ใครชอบนะคะ อยากให้ทำคลิปแบบไหนเนี่ย คอมเมนต์กันที่ด้านล่างได้เลยนะคะ วันนี้แจมต้องขอตัวไปกับร้าน Wrap Room ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ